เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ที่ขอนแก่นฮอลล์ชั้น ห้า เซ็นทรัลพลาซ่า จังหวัดขอนแก่น นายธวัชชัย โคตรวงศ์ รองประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดงานขอนแก่นน่าอยู่โฮมเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสี่ ที่รวมทุกความต้องการเรื่องบ้าน โดยมีผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ บริษัทรับสร้างบ้านและร้านค้าที่เกี่ยวเนื่องกับบ้าน เข้าร่วมมากกว่า ห้าสิบ แบรนด์ทั่วภาคอีสาน พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดของแถมจากโครงการและสปอนเซอร์อีกมากมาย โดยมีนายปรัชญา ทองแท่งไทย รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น นายวุฒิชัย ฉัตรชัยพลรัตน์ นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ขอนแก่น พร้อมทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้สนใจมองหาบ้านในขอนแก่นเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก